สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่บนบกก็เกี่ยวได้ ลองได้ในน้ำจะเกี่ยวได้ไหม5451นะครับ19 ไร่ แท็กขาวโจ้ มันข้าวตั้งนะครับยังไม่ลม ไม่ต้องล้างครับไม่ต้องล้าง นี่มีธงชาติไทยด้วย เดี๋ยวข้ามเขต สัญลักษณ์บอกว่านี่คือรถเกี่ยวไทยนะครับ นี่เกี่ยวบ้างนะครับ โอ้โห บัวลอยทำเหตุ เดี๋ยวยังมีอีก2กระทงล่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวได้เปล่าโน่นชายป่าไม้นะครับจากนี่ถึงชายป่าไม้นะครับ ข้าวนี่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เขาก็ไม่รอแล้วรอแล้วรออีกเดี๋ยวฝนลงทุกวันเลย แหมมีแต่รวงทั้งนั้นเลยเสียดายนะครับ คือด้านล่างไม่ลมครับยังแน่นอยู่ ก็ถือว่าพอเกี่ยวได้อยู่นะครับ ถ้าหยุดไม่ได้ครับน้ำจะพาข้าวล้มนะครับต้องเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเดินช้าๆหน่อย เนี่ยครับถ้าปล่อยไว้นานๆจะเป็นแบบนี้ครับล้มแล้วก็เน่านี่ แถบทางคะนาเนี่ยครับ ก็เกี่ยวเฉพาะที่ได้เกี่ยวแล้วครับ แหมก็เสียดายนะข้าวดีซะด้วยถือว่า ค่อนข้างดีนะครับไม่ถึงก็ดีมาก มีข้าวดีดบ้าง นี่เดี๋ยวเรามาดูกระทงนี้กัน เหลือแต่คอรวงแล้ว ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับข้าวเริ่มโผล่แล้ว แหมเสียดายข้าวดีๆนะครับ ทำง่ายได้นะครับ สภาพแวดล้อมแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ต้องเกี่ยวครับ เท่าไหร่ก็ต้องเอา นี่บอกเลยนะครับมีหลายรสชาติเหลือเกินมีทั้งเขียว มีทั้งน้ำ ตอนนี้ก็เคลื่อนรถไปเฉี่ยวไปนะครับเพราะมันจะเต็มอุ้มแล้วไปเทนู่นรถด้านนู้นนะครับ จะเฉี่ยวกระทงที่ผ่านมาแล้วก็เกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหคะนาค่อนข้างจะสูงหน่อย นะครับจะเกี่ยวเฉี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไปเทที่รถนู่นนะครับไกลๆนู่น วิธีการเกี่ยวข้าวนะครับเขาก็จะเกี่ยวไล่กันไปนะครับ ไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ เฉี่ยวมาเอาด้านบนผสมไปนะครับ กระทงนี้ก็ค่อนข้างเหลืองสวยดีนะครับ พื้นก็จะแฉะนิดหน่อย ก็เฉียวผสม อันนี้นะครับไปให้เต็มอุ้ม แม่อากาศตอนนี้ก็ร้อนเอาเรื่องเลย ตกเย็นๆก็ตกแทบทุกวันเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูเขาเกี่ยวอันล่างกันนะครับว่าเขาจะลงอันไหนก่อน เกี่ยวอันนี้ก่อนหรือเปล่าครับ เอาเกี่ยวนี้ก่อนครับ หรือจะเฉียวเอาหรือจะยังไง อ๋อถอยหลังขึ้นครับ ไม่ได้เกี่ยวนะครับถอยหลังขึ้น เพราะเดินหน้าไปมันขึ้นลำบาก อันนี้ก็แค่ครึ่งแท็กเองนะครับ จะใจถึงหรือเปล่าครับ กระไหลเกี่ยวเก็บอันล่างดูแล้วน่าจะเกี่ยวได้ก็เกี่ยวนะครับเอาข้างที่ได้นะครับ เห็นตะคอลวงแล้วข้าวลอยน้ำแล้วนะครับ ไปขึ้นไป นี่คะนานี่มีแต่น้ำนะครับ จะหมุนจะหันไปทางไหนครับ บิดคนาครับ เริ่มเกี่ยวรอยแรกนะครับสำหรับสองกระทงล่าง นี่ดูคนานะครับมีแต่น้ำ อ้าวคือคอนแทคแล้วครับ คือจะหยุดไม่ได้นะหยุดนี่เดี๋ยวน้ำพาข้าวล้มนะครับต้องเกี่ยวไปเรื่อยๆ ดูความลึกนะครับจะมิดแท็กแล้ว โอ้โหลา รถถอยไปทีพาน้ำพาข้าวไปยุบยาบยุบยาบเลย นี่ข้าวนะครับเสมอน้ำแล้วตอนที่เขาถอยรถไปนะครับ ยังไงก็คุยกับเจ้าของนา จะไหวไม่ไหว นี่นะครับดูสภาพแบบที่เห็นเลยนะครับเห็นมาพร้อมกันแล้วครับท่านผู้ชม นี่ปิ่มน้ำเลยรวง นี่นะครับดูสังเกตนะครับน้ำพาข้าวไปล้มด้วย น้ำใสดีจัง อ๋อนี่มีขนาดอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นสองกระทงนะครับนี่ข้างซ้ายนี่ข้างขวานะครับท่านผู้ชม โน่นนะครับ เจ้าของข้าวของนาเดินตามรถเกี่ยวแล้ว อันนี้จะลงได้หรือเปล่านะครับนี่หัวคะนานะครับน้ำเต็มเลย เห็นแต่รวงแล้ว ข้าวนี่มันอาจจะเปียกนะครับ แล้วรถก็ยัง ไม่ยอมไปนะครับขายที่ตรงสีเดี๋ยวจะปนกันซะ อาจจะเฉียวสักรอบสองรอบหรือเปล่าแต่ความจริงนี่น่าจะ เลือกเกี่ยวนะครับแยกเกี่ยวไปเลย ไม่รู้นะครับแล้วแต่สไตล์เขาเกี่ยวยังไงนะครับ ก็ต้องเดินช้าๆนะครับเดี๋ยวน้ำจะพาข้าวล้มหมดนะครับ มาเรื่อยๆครับ ใกล้จะได้รอบแล้ว นี่ก็อีกวาสองวาก็จะครบรอบแล้วครับ สังเกตข้างรถนะครับเวลาน้ำพาข้าว รถขยับ ขับเคลื่อนแล้วทีนี้พาข้าวพาน้ำไป ข้าวก็ลู่ตามน้ำนะครับ พึ่งคอนแทคแล้ว เอาจะแค่ไหนก็ ใจเย็นหน่อย โอ้โหเสียดายข้าวนะครับที่เกี่ยวไม่ถึง ตอนนี้ก็จะเกี่ยวย้อนนะครับ เกี่ยวเฉพาะรวงไป โอ้โหน้ำใสเลย ถือว่าดีนะครับที่ไม่ลม แหมถ้าลมยุบยาบยุบยาบ ชะเง้อหน้าชะเง้อหลังนี่แหมหวาดเสียวเหลือเกิน ท่านผู้ชมครับกว่าจะได้แต่ละรอบ ก็ถือว่า คนเกี่ยวนี่ใจเย็นดีสมควรนะพอสมควรนะครับ จะไปบุ่มบามบุ่มบามนี่ข้าวล้มหมดแล้วนะครับเพราะว่าน้ำพาไป อันนี้คงไม่ลงนะครับ ดูแล้วสภาพแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าโอ้โหเหลือแต่คอรวงเนี่ย ดูแล้วไม่น่าลงได้นะ เขาจะเฉี่ยวไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูสภาพแล้วนะครับ นี่มาแล้วครับลอยน้ำมาเลย โอ้โหตรงนี้ที่ลอยมาเกี่ยวไปได้สองรอยรอยเดียวนะครับ โดนน้ำไปเริ่มล้มนะครับ แม่คนขับใจเย็นดีมากเลยครับ ต้องอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำจะพารถพาน้ำมาแล้วก็น้ำพาข้าวล้มนะครับ อย่างนี้ ใจเย็นดีจัง เอาเกี่ยวก็เต็มที่เกี่ยวอยู่แล้วครับคนเกี่ยว นี่ลอยมาเลยเอ็กเต้งมาเลย ลงลึกก็ไม่ได้ครับน้ำเข้าคอ เฮ้ยคืนคอนแท็กแล้วครับสบายขาวโจ้เลยแท็ก จะมิดแล้วจะมิดแล้ว โอ้โหสุดแสนจะทรมานเหลือเกิน นี่ดูความพยายามของรถเกี่ยวนะครับ โอ้โหสุดแสนจะทรมานเหลือเกิน สรุปว่าเกี่ยวเฉพาะอันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเฉียวเกี่ยวไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวเฉพาะอันนี้อันล่างทิ้งนะครับอ้าวใครรถเกี่ยวใครมีความสามารถนี่เจ้าของนาให้ฟรีเลย นี่มาเกี่ยวได้นะครับ อยู่มาสัก2 ไร่ได้2 ไร่3 ไร่ได้นะครับ ประมาณนั้น อ้าวใครอยากได้มาเกี่ยวเลยเราว่าเราก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ โอ้โหมีแต่น้ำ โอ้เจ้าของเก็บถั่วดำแล้วนน ความพยายามดีเหลือเกิน